อันตรายมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณถือแบรนด์เนมปลอมไปต่างประเทศ คุณอาจโดนทั้งจำทั้งปรับติดคุกแบนห้ามเข้าประเทศเลยนะ อันนี้ของจริงอยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ เวลาที่ทุกคนเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศ อยากจะเตือนทุกคนไว้แบบนี้ว่า อย่าถือของแบรนด์เนมปลอมไปเป็นอันขาด อย่าคิดนะว่าเขาดูไม่ออก คนพวกนี้เนี่ยเขาผ่านสายตาทุกวี่ทุกวันเขาดูออกนะคะ แม้แต่แบบนิดเดียวหนังใช่หรือเปล่าโลโก้ใช่หรือเปล่า ไม่อย่างนั้นคุณอาจโดนจับได้นะ เพราะว่าเรื่องของการใช้แบรนด์เนมปลอมเนี่ยมันคือกฎหมายการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์คืออะไร การละเมิดลิขสิทธิ์หมายถึงการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่องานลิขสิทธิ์ที่กฎหมายคุ้มครอง ได้แก่ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ เอาจริงๆ ถ้าถามว่าเราใช้แบรนด์เนมปลอมในประเทศไทยเนี่ย มันมีโอกาสโดนจับหรือว่าอะไรยังไงไหม อยากจะบอกว่าในกรณีที่ผ่านมานะคะ ยังไม่มีใครคนที่ใช้นะ เคยโดนจับหรือว่าดำเนินคดี แต่สำหรับผู้ขายไม่ว่าคุณเนี่ยจะขายของโดยที่รู้อยู่แล้วว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์เนมปลอมมันมาขายเก็งกำไร หรืออาจจะไม่รู้แต่ว่าขายแบรนด์เนมปลอมโดยที่คุณไม่ได้เป็นผู้ผลิตนั้นก็ตาม แต่คุณรู้อยู่แก่ใจว่าเนี่ยมันคือแบรนด์เนมปลอมแล้วคุณเอามาขายอีก คุณก็ถือว่าเป็นคนที่ผิดกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์แล้วล่ะค่ะ หรือแม้แต่การพยายามทำโลโก้ให้คล้ายถึงมันจะไม่เหมือนเลยใช่ไหมแต่เจตนาของคุณหรือว่าจุดประสงค์ของคุณเนี่ยมีความตั้งใจทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเข้าใจผิด ก็โดนกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์เช่นเดียวกันนะคะ เอาจริงๆ ถ้าพูดถึงแบรนด์เนมปลอมเนี่ยมันคงไม่ได้มีขายเฉพาะในประเทศไทยใช่ไหมหลายๆคนก็รู้กันดีว่ามันมีขายหลายประเทศทั่วโลกเลยนะ อย่างไทยอย่างจีน หรือแม้แต่ฝรั่งเศสเองเนี่ยเฟรมเคยไปหนึ่งครั้ง เจอเขามาวางขายกับพื้น เฮ้ย ใช่หรอ นี่ประเทศแห่งเมืองแฟชั่นแล้วกฎหมายลิขสิทธิ์เขาแรงมาก ก็ยังมีเลยล่ะเธอ แต่สิ่งที่เราอยากจะมาเตือนในคลิปนี้นะคะ ก็คือถึงแม้ว่าเราจะเดินหิ้วไปไหนมาไหนในประเทศไทยแล้วแบบไม่ได้โดนจับใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณเอาออกนอกประเทศ บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปต่างประเทศเนี่ยอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มเข้มงวดแล้วนะจ๊ะเพราะว่าหลังจากโควิดมาใช่ไหมโอ้โหบินกันแบบไปยุโรปไปญี่ปุ่นไปเกาหลี มีหลายคนเริ่มมาเตือนกันแล้วว่า ถูกสุ่มตรวจที่สนามบินมันคือตำรวจตม.นะเธอ จะไปเที่ยวเนี่ยบินลงไปถือกระเป๋าไปสวยๆ โดนตม.เรียกว่าของปลอมโดนจับติดคุกโดนปรับอีกเที่ยวไม่สนุกแล้ว แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเฟรมไปหาข้อมูลว่าประเทศไหนที่กำลังเข้มงวดบ้าง ประเทศแรกเลยนะคะ คือประเทศญี่ปุ่นเสื้อกระเป๋ารองเท้านี่เขาดูหมดเลยนะ และโดยเฉพาะทางฝั่งยุโรปนะคะ ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นประเทศทางฝั่งแฟชั่นเขาต้องเข้มงวดเป็นพิเศษ รวมถึงสหรัฐอเมริกาด้วยเฟรมจะขอยกตัวอย่างการลงโทษของประเทศฝรั่งเศสกันแล้วกันนะคะ โทษสูงสุดของเขาเนี่ยถ้าเขารู้ว่าคุณใช้ของปลอม ไม่รู้แหละว่าคุยกันยังไง มีกี่ชิ้น มีกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โทษสูงสุดคือปรับ 300,000 ยูโร หรือ 14 ล้านบาท แล้วก็โดนจำคุกนะคะ อีก 4 ปี แถมโดนแบนไม่ให้เข้าประเทศฝรั่งเศส หรือว่าคุณอาจจะขอวีซ่าเชงเก้นเข้ายุโรปไม่ได้เลยอีก 8 ปี สิ่งที่โดนสุ่มตรวจกันมากที่สุดนะคะ คงหนีไม่พ้นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า เพราะว่ามันเห็นได้ชัดนี่แหละค่ะ อย่างที่เฟรมบอกขอขีดเส้นใต้คำว่าสุ่มตรวจ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่ไปแล้วจะโดนตรวจ เพราะว่าเขาสุ่มไงถูกไหมแต่สิ่งที่มันจะดึงดูดสายตาของคนที่จะมาเรียกเราไปตรวจนี่คืออะไรก็คือของแบรนด์เนมที่เราใช้นี่แหละจ้ะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า เห็นมาแต่ไกลเลยมอง 200 เมตร ก็ยังรู้ว่าคุณเนี่ยใช้แบรนด์เนมเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกคุณมาตรวจนะคะ การตรวจของเขาเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างก็คือ ถ้ามันดูออกแบบชัดมากว่ามันเป็นของปลอมเนี่ยเขาก็เรียกคุณมาแล้วก็บอกเลย you อันนี้ปลอมนะไม่ได้นะ แล้วก็จะเรียกไปเปรียบเทียบปรับ หรือจะไปจำคุกดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าของของคุณเนี่ย ไม่แน่ใจเลยว่ามันปลอมหรือว่ามันแท้อะไรยังไง เขาจะมีหน่วยสำหรับการตรวจแบรนด์เนมนะ จะเรียกคุณเข้าไปในห้อง มีการส่องกล้องดูวัสดุดูชิปดูนู่นดูนี่ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เนมนั้น และอยากจะบอกว่าเจ้าหน้าที่พวกนี้เนี่ย แม่นมาก เพราะฉะนั้นนี่คือคำเตือนนะคะว่าคุณไม่ควรใช้แบรนด์เนมปลอมไม่ว่าจะในประเทศหรือว่าแม้แต่ต่างประเทศก็ดี เพราะมันผิดเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์มากๆเลยนะ เอาอย่างนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าราคาของแบรนด์เนมเนี่ยมันสูงเกินไปลองขยับมาเป็นแบรนด์ที่รองลงมาลองลงมาอีกก็ได้ค่ะ เพราะคุณภาพของแบรนด์ที่รองลงมาแล้วราคาที่เราสามารถเอื้อมถึงเนี่ยคุณภาพอาจจะดีกว่าของก๊อปที่หน้าตามันเหมือนแต่คุณภาพไม่ได้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น อย่าเลยนะคะ อย่าไปอุดหนุนของปลอมกันดีกว่าค่ะ เพราะว่ากว่าเขาจะคิดได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะจ๊ะ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ขอให้ได้แบรนด์เนมเฮ้ หรือว่าใครมีประสบการณ์โดนเรียกตรวจนะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะจ๊ะ